ดีนั่นหมายความหมาย
แจกฟรีแจกฟรี
ครับผม
หนังสือ
ทำฟรีด้วยทำฟรีด้วย
เราลงทุนเอง
ครับผม
รุ่นพี่เป็นหนังสือชื่อว่าแดนเร็วๆนี้คงได้เห็นกันนะคะแล้วก็
ครับ
ครับ
จะมีเพลงใหม่ออกเมื่อไหร่ยังไงเนี่ยติดตามพระแพงที่
ครับ
Twitter พระแพงสุภรดา แล้วก็ Instagram นะคะฝากด้วยค่ะ
ครับ ต่อไปครับ ครับเชิญครับประชาครับ เออลืมไปยืนตรงนี้ไม่ได้เอาไปฝากใกล้ๆกัน
ยังไม่หมดค่ะคอนเสิร์ต AF4 นะคะวันที่ 10 พฤศจิกายนนะคะ สถานที่ยังไม่ทราบนะคะแต่ราคาบัตรทราบแล้วอยากทราบก่อนไหมคะ ราคา500ค่ะ
เป็น500เองเหรอเอาอะไรกินวะเนี่ย
เดี๋ยวให้มาที่หลังสิราคาบัตรอะ
อืม
วันที่ 9 กันยายนที่จะถึงนี้ครับ กรุงศรี present TaoKacha ATLAS The Series ครับ คอนเสิร์ตคู่ครั้งใหญ่ครับ แขกรับเชิญยังไม่บอกครับ
ฟินน่ะ
ทุกครั้งนะคะเกี่ยวกับคชาหรือเต๋าทุกคนส่งมาพี่พระแพงฟินมาก อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ
ก็เดี๋ยวก็รู้เองอ่ะ เข้าใจป่ะ เออก็ถามมาสองคนสิ ฟินมาฟินมาโอเคโอเคไม่กลัวละ
เอาพูดก่อน
เฮ้ยพี่ขอโทษพี่ลืมตัวว่ะ
เอาเป็นว่าอย่าลืมกันวันที่
ลืมไปเยอะ
9 กันยายนที่จะถึงนี้นะครับแล้วก็
ครับ
เร็วๆนี้มีซิงเกิลใหม่ของประชาออก ใช่ ฝากติดตามกันด้วยครับแล้วก็ตะกี้ก็ฝากแบตเตอรี่ใช่ไหมถึง Magic World 2มันจะเก่าก็ยังโปรโมทได้อยู่
ครับ ต่อไป
แล้วอย่าลืม ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับรายการพรีวิวภาพยนตร์ที่ดีที่สุดและพิธีกรหน้าตาดีที่สุดนะครับ รายการซีพ็อปรายการบันเทิงภาพยนตร์เพื่อคนวัยพ็อปนะครับทางช่อง 41 42 และ 48 นะครับแล้วก็ช่องของใหม่ครับช่อง Channel 10 ครับผมเวลากี่โมงก็เปิดวนดูตามหาเอา
ครับ
ผมครับ
ต่อไปครับ เชิญครับพ่อหน้ามน
ครับผม ก็ฝากคนหน้ามน ตรงนี้ด้วยนะครับผมตอนนี้เข้มข้นมากเลยครับผมนะถึงกลางเรื่องแล้วนะครับพี่แม็กจะรู้ตัวหรือเปล่าว่าเป็นเกย์นะครับในเรื่อง ก็ต้องติดตามชมเลยครับผมทางช่อง True นะครับ30นะตอนนี้เปลี่ยนมาช่อง30แล้วพฤหัสศุกร์3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมแล้วก็มีซิงเกิลที่2ตอนนี้กำลังทำอยู่เดี๋ยวก็จะออกมาเร็วๆนี้นะครับแล้วก็คอนเสิร์ต ซึ่งวันที่9กันยายนนี้นะครับ แล้วก็ประมาณเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมจะมีหนังภาพยนตร์นะครับ เรื่อง เรื่องยอดมนุษย์เงินเดือนนะครับเล่นกับคนตัวต่อเหมือนกันนะฮะ
ครับ
พี่ติ๊กเจษฎาภรณ์นั่นเอง ครับผม
ครับผม
ไม่ใช่
ครับ
ตรงนี้บอกว่าต่อเต่าพี่ตีหรือเปล่า เออพี่ตี
ครับผมก็
พี่ตี โอเคโอเค
ครับโทษทีครับพี่ผิดเองครับ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรพี่ผิดเองครับ ครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคอนเสิร์ตแล้วนะครับต้องขอขอบคุณนะครับลูกค้า TrueMove H 3G Plus ทุกท่านนะครับที่มาร่วมสนุกในงานนะครับ Go Live 3G Plus with AF by TrueMove H วันนี้นะครับทางบริษัทหวังว่าจะได้รับความไว้วางใจนะครับจากท่านในการใช้บริการของ TrueMove H 3G Plus นะครับในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญนะครับคุณกีรณัยชีวชื่นนะครับหรือพี่หมีนะครับถ่ายรูปร่วมกับน้องๆครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยนะครับ
พี่หมียังสวยอยู่เลยนะครับ
ใช่ครับโอ้ยสพโปรดักชั่นนะครับน้องตีเรานะครับ ไอเรื่องพวกนี้ให้พี่เถอะน้องนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับผลงานล่าสุดนะครับ
เดี๋ยวพี่ขอท่าหนึ่งได้ไหมท่าของทูมูฟ
ชูมุกเอ็นครับระวังจิ้มหน้าจิ้มตาคนอื่นเขานะครับ ครับ
โอเคนะกล้องนี้นะกล้องนี้ โอเคโอเค ลงเลยครับผม
ครับโอเคนะครับ
ครับพี่ครับครับครับ
ผมชอบเสียงพี่ตากล้องมากเลยขอบคุณมากนะครับเพราะพี่ตากล้องเสียงแบบโอเคนะครับ ยิ่งดูดังไปไงวะ
ดูไปดูมาดูไปดูมาเหมือนนั่นเล็กเหมือนกันนะพี่นะ
โอ้ ครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับเขาฝากกันหมดแล้วช่อง 9 นะครับ7 โมงเช้า รายการซุปเปอร์จิ๋วนะครับโคตรสนุกเลยนะครับ ฮะ ก็นอนไปดีวะ
ไม่เป็นไรผมดู
ก็นอนไป
ดูว่าจิ๋วผมดูครับสมัยประมาณ
ครับผม
7-8 ปีที่แล้วเนี่ย
ครับผมแต่ว่า ของผมฝากคนเดียวไม่ได้นะครับขอเชิญผู้ใหญ่ใจดีของเราฝากนิดนึงครับเพราะว่างานต่อไปเนี่ยเจ๋งมากทำไมพระเพลงน่าสงสัยพี่จังวะ มันมองแบบพี่จะพูดแบบไหน นะครับขอเชิญ
ขอฝากอีกงานนึง
ครับผม
ค่ะแม้ว่าชื่องานจะยาวๆ น้องๆอาจจะยังจำได้ไม่ค่อยแม่นก็งานต่อไปนะคะของ True Move H เราซุปตาชวนมาเปลี่ยนเป็น True Move H 3G Plus แรงทั่วไทย คราวนี้ปกติเราพูดสโลแกนแรงถึงใจแต่คราวนี้ True Move H จะพาน้องๆ AF แล้วก็ศิลปินไปเจอกับลูกค้า True Move H ทั่วประเทศไทย จังหวัดแรกก็คือจังหวัดอยุธยาวันที่ 5 วันที่ 5 วันอาทิตย์นี้ก็จะมีน้องที่ไปก็จะมีน้อง แต่ว่าเดี๋ยวใครไปที่ไหนบ้างเนี่ยเข้ามาดูที่เว็บไซต์ truelife.com นะคะเดี๋ยวจะขึ้นให้ คราวนี้เนี่ยที่อยุธยาเร็วๆนี้ก็จะมีน้องประแพงไปร้องเพลงแล้วก็จะมีตีไอ้ยมีแฟนพี่
ตีหน้าตกใจเลยอ้าว
แต่ตีไปอีกหลายที่นะ
ครับผมแต่ว่า
ตีไปอีกหลายที่แต่ว่าจังหวัดแรกเนี่ยจะเป็นพระแพงซานิวันทูทีโซ
ผม จะ พระแพง ครับผม
แล้วก็จะมีน้องคชาบอยโบไปเป็นเซเลบก็จะไป
ก็หนูร้องเพลงเพราะพี่แพรร้องเพลงเพราะ
ก็จะเป็น
พี่ตีบอกให้ไปล้างเล็บก่อนก่อนจะไปซื้อ
เดี๋ยวผมเคลียร์น้องผมก่อนน้องหันมาถามพี่ครับสเล็บคืออะไร คือเวลาน้องทาเล็บแล้วน้องไม่ล้างเล็บอ่ะมันจะติดอยู่เซอร์เล็บนิดนึง
เดี๋ยวจะมีบอย
เอ้าเหรอ
ครับ
โบแล้วก็คชาเป็นเซเลบคราวนี้เนี่ยเราจะมี บูธอยู่ที่อยุธยาพาร์ควันที่ 5 ก็คือว่าที่บูธเนี่ยจะมี photo booth เป็นเหมือนกับเราจะได้ไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นกับไปกินข้าวกับน้องๆ AF กับดาราจะมีดาราเซเลบกับน้อง AF จุดแรกก็คือจะเป็นคชาบอยโบจะไปอยู่ที่จุดนั้นขอให้ใช้ซิม True Move H ไปตอนตั้งแต่ 3 โมงเย็นค่ะไปเข้าแถวแล้วก็จะได้รับบัตรคิวได้ถ่ายรูปคู่กับน้องแล้วเราก็จะปริ้นให้กลับบ้านไปด้วย ไปเป็นเซเลบ ดูแบบว่า ไม่แต่ว่าเดี๋ยวแต่ว่าน้องคชากับบอยโบจะขึ้นไปร้องเพลงด้วยเป็นเพลงเปิดก็จะได้ดูน้องขึ้นไปบนเวทีร้องเพลงด้วยกันค่ะแต่ก็จะมีตัวร้องหลักก็จะเป็นน้องพระแพงมีซานิมีวันทูทีโซยังไงก็ติดตามกันนะคะแล้วก็จะมีจังหวัดเด็ดที่ว่าจะมีน้อง TaoKacha ไปด้วย ที่ไม่สามารถเล่นมุกเป็นได้แต่ว่าให้ติดตามว่าคือจังหวัดไหนที่จะเป็นจังหวัดที่ TaoKacha ไปนะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับอยากจะบอกว่า
ครับ
TaoKacha ไปฟินนะ ผมเล่นให้ครับ ก็ จ๋า อะไรนะ ไปยะลา ไปกันเลยไปก่อนเลยนะ ไปกันเลยไปเถอะนะครับอ่ะแต่ตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวถึงช่วงที่ เราเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ photo exclusive นะครับสำหรับ 50 คนที่ได้ถ่ายรูปแบบ exclusive เพราะฉะนั้นใครรู้ตัวแล้วนะครับนั่งอยู่กับที่ใครที่รู้ตัวว่าไม่ใช่ exclusive นะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับไม่ได้ไล่นะครับแค่กราบเรียนเชิญนะครับ ผมไม่ได้ไล่จริงนะครับกราบเรียนเชิญนะครับ รอด้านหน้าเอ้ยด้านไหนวะด้านนอกแป๊บหนึ่งนะครับด้านนอกนะครับแล้วเดี๋ยวอีก50 คนที่รู้ตัวแล้วนะอยู่ก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับขอบคุณครับขอเสียงให้กับ AF ด้วยครับ สุดยอดขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเราออกไป